เล่นได้ห้าคนเล่นเปล่า ไปโหลดมาเด็
กูแชร์แล้วกูแชร์สด
เล่นกับพี่อ้นนะครับอ่ะแป๊บนึงยังรอพี่อ้นเข้ามา สี่
User entered your channel.
โหลดดิใน Steam อะพิมพ์ว่า Dead by Daylight อะ
มา ดิ
Dead by Daylight
สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นคน
หนึ่งกูก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
นี่ถ้าเล่นห้าคนก็ต้องมีคนหนึ่งล่าดิ
เฮ้ยพี่ ไอดีพี่มัน on ยังอะ
ออนแล้วเนี่ยพี่
ออนแล้วพี่
แต่พี่เข้าแบบพวกร้านค้าอะไรใน Steam มันไม่ได้เลยไม่บอกขึ้น error เข้าเว็บไม่ได้ตอนนี้ ร้านค้าอะไรใน
ยิบเล่นไหมใครให้ยิบเล่นเลย <laughs> ได้รอพี่อ้นมา
สวัสดีโอเลี้ยงครับโอเลี้ยง โอเลี้ยงเข้ามาดูเว้ย
ใครคือโอเลี้ยง
ไอโอไอโอไอโอไง
ไหนอะอินไว้พี่อ้นดิไหนอยู่ไหนอะ
ไอ
นี่
ไม่นอนเลย
โอตัวดำๆมานะ
เออเออมึงเกลียดผิวไหม
on ยังอะ โอ้
ไม่ออนพี่ชื่ออะไรเนี่ย
เออโอเลี้ยงโอเลี้ยง
แซด ดีเอ็นวี
โอเลี้ยงเข้ามาดู
อ๋อออนละ
หนึ่งคน
ทำไมพิมพ์ไม่ได้วะภาษาคุยอะไรเนี่ย
อ่าพิมพ์พี่อะไรเนี่ย
<laughs> มันไม่ขึ้นอ่ะ ของมึงขึ้นเหรอ อ้าว
พิมพ์ไทยไม่ได้ครับ
กูพิมพ์ฝรั่งก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมมึง
เปลี่ยนภาษายัง
ทำไมพี่อ้นมีชุดวะ
เปลี่ยนแล้ว
กดเปลี่ยนดิ
พี่อ้นซื้อชุดมาเหรอ
ไม่ได้ซื้อโหลดเอาอ่ะ
อ๋อ customize ได้นี่หว่า
เออ
เอ้ยว่ะ ไอ้กูแต่งเลกเก้ก่อน
<laughs> ให้กูแต่งเป็นช่างซ่อมก่อน
คือแต่ละตัวมีความสามารถไม่เหมือนกันนี่
เหรอ
ต้องเลือกเออใช่แต่ perk perk ไม่เหมือนกันครับบอก เหมือนตัวของด้าน่าจะเป็นตัวสาย support มั้ง
support เหรอแล้วเล่นยังไงวะเนี่ย
แล้วก็มันมีตัว ตัวโอฟอ่ะน่าจะเป็นแบบเหมือนตัวแบบ
คือหน้าที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ละคน
ใช่หน้าที่ไม่เหมือนกัน
ตัวไหน heal เก่งวะ
เนี่ยสมมติเขาชอบ
อ๋อนี่ไงมี perk
ตัวผู้ตัวผู้หญิงมั้ง
เล่นตัว ตัวผู้หญิงเนี่ยเขาชอบเล่นตัวผู้หญิงกัน
perk มันไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่ต้องเล่นไปก่อนใช่ป่ะ
เออต้องเล่นไปก่อนอ่ะต้องรออัพเวล
อ่ะมามา ready ready เดี๋ยวผมให้อีฟเล่นนะ
เออ เดี๋ยวพี่ลองเล่น แต่เขาชอบเล่นตัวผู้หญิงกันนะตัวผู้หญิงมันวิ่งเร็วอะไรเงี้ย
มาดิมาดิ
กูเล่นไม่เป็นนะเล่นไง ตัดออก
ดาด้าก็ แล้วได้ไป
มามา
แล้วได้ไปขี้นะทุกคน
ได้ครับ
เออเออ
ยังไม่กดอ่ะ
ไอโอ๊บกด ready ดิ
เนี่ย
อ้าว
เออเราอบอยู่คนเดียวเนี่ย
โทษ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 
ครับ
ไหนดูถ่ายทอดสดอยู่ไหนเนี่ยลิงก์ไหนเนี่ย
ไป
เพิ่มกด spacebar กัน
ลิงก์ในเฟซเลยพี่ในเฟซเอาปะ
ลงเฟซไปเหรอ
อืม เงียบกริบแบบพี่ไม่มีใครมาดู
นี่เหรอ
<laughs> เขาดูบอลกันหมดช่วงเนี้ย
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
อ้าวทำไมเริ่มใหม่
ไม่ได้เริ่มใหม่มันเนี่ย
หาอยู่เหรอหาห้องเหรอ
แบบเออกด ready อีกทีหนึ่ง
เออเนี่ยมันหาฆาตกรอยู่ตอนเนี้ยมันใครจะเป็นฆาตกรไล่ฆ่าเรา
เลขยี่สิบ
ไอ้ค้าวกดแด้ใช่ป่าวะ
กดหมดแล้วเออเหลืออบนี่แหละ ไม่หมดแต่แพร่ม
ดูบอลพี่ผมว่ามันดูบอล
เธอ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  ดูบอลอะไร
เปลี่ยนรหัสเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนรหัสแป๊บนึงแม่งไม่ต้องให้ยืมเอาลงไอดี
เก้าแน่
เออ เดินแบบเคาน์เตอร์เลยปะ
ใช่ใช่
แบบ พี ที A อ่ะ
แล้วย่องไอ้ไอ้ก้มอะก้ม
คอนโทรลมั้ง
ย่องกด control shift วิ่ง
วิ่ง
แต่คือตอนเราปั่นไฟอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นอะไรวะเหมือนเหมือนปังย่า
ก็รู้แต่ว่าถ้าฆาตกรมาใกล้
อ่าอ่า
เหมือนปังย่าให้เรากด spacebar แบบให้กดให้ตรงอ่ะ
มันจะมีเสียงชิงอ่ะ
เออให้ให้ตรงอ่ะ
ชิงคือแบบมันมา เครื่องปั่นไฟมันจะมีเสาไว้มันจะมีเสาไฟอยู่อ่ะ
เออเออเออ
ฆาตกรเป็นคนนะ
เปิดเสียงดังให้อีฟดิ
เกมไม่ง เออ
เอาเว้ยเอาเว้ยอ้าวยังไม่มา
เกมไม่ง
ปิดไฟด้วยปิดไฟ
โหลดโหลดนานจังวะ
เออนั่นโหลดนาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยัง
ตอนนี้พี่เสียวอย่างเดียวกลัวความพี่ดับเนี่ย
อะไรวะคอมจะแรก
ไม่รู้
พี่เตรียมถังดับเพลิงยังอ่ะ
จะได้เปิดลำโพงเลย
เปลี่ยน
เฮ้ยมันนานไปเปล่าวะพี่
เออว่ะนานว่ะ
หรือฆาตกรมันออกไปแล้ว
กลัวเหรอกลัวฆาตกรกลัวกลัวพวกเราสี่คนเหรอ
เออ มา
มา
ถ้าเราก่อนหน้าตา
แล้ว
แล้วมาแล้วไป
แบบว่า
ไหนอะเริ่มยังอะทำไมมันหมุนติ้วติ้ว
แล้วเนี่ยมันหมุนอยู่หมุนอยู่
เนี่ยเดี๋ยวมันเจอกันแล้วเนี่ยมองหน้ากันก่อนดิอยู่ไหน
ไปแล้ว ไหนวะไหนวะ
ไม่มีกูไปซ่อมกูไปซ่อมแล้ว
เอ้ย
ตุกจังอ่ะ ไม่กระตุกจัง
เออกระตุกจริง
เสียงตีนใครวะ
ไม่กระตุกจังอ่ะ อุ้ยกระตุกมากเลยอ่ะ
ปั่นไฟป่ะ
โอ้โหมันมาแล้ว มันวินวอล์กด้วย
กระตุกมากเลยกระตุกแบบเล่นไม่ได้เลยอะ
เออกระตุกเหมือนกันว่ะพี่ทำไมวะ
ของผมไม่นะ
โอ้ยกระตุกแบบจึกจึกจึกเลยอะ
เออมันเป็นเพราะ
โอเป็นใช่ไหม
live stream ป่ะวะพี่
เออโอบ live stream เปล่าวะโอบ
เฮ้ยดาดา
โอบเป็นหัวห้องใช่ไหม
เฮ้ยหัวใจเต้นว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยเฮียมันวิ่งมาทางนู้นแล้ววิ่งมา มันอยู่แถวรถเครนอ่ะ
ผมอยู่รถบัสอะใช่ไหมอะ
วาร์ปวะ
เฮ้ยทำไมมันกระตุกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอบโอบลองปิดกันไหมโอบลองปิดไหม
เฮ้ยผิดหวังอ่ะ ต้องปิดไลฟ์เหรอ
ชิบหายแล้ว
เออปิดโอ
อ๋อ
บี เอส ก่อน
เออเดี๋ยวลองปิดก่อน
เฮ้ยเฮียตกใจไอ้เฮีย
เฮ้ย
น่าจะเป็นที่เน็ตอะ
เสียงใครยุบยับยุบยับวะ
กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
<laughs> แล้วเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนกูไม่เห็นสักเครื่องเลยเนี่ย
เออเออตายแล้วว่ะ
เสียงหัวใจคืออะไรวะด่ะ
เสียงหัวใจคือผีมาใก